ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะสำหรับคำอวยพรปีใหม่ปีนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็ขออวยพรอวยชัยให้พี่น้องทุกคนเนาะอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะพี่น้อง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมพรปรารถนาขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขตลอดปีแล้วก็มีสุขภาพดีตลอดไปเนาะทุกคนเพราะว่าการที่เรามีสุขภาพดีคือลาภอันประเสริฐเนาะถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงเนาะพี่น้องการงานก็ติดขัดเนาะพี่น้องคืออย่างรัฐน่ะมื้อใดแบบบ่สบายบ่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube นั่นแหละเนาะพี่น้องบ่ต้องขอพรว่าให้ร่ำให้รวยเนาะพี่น้องขอพรให้สุขภาพดีเนาะพี่น้องถ้าสุขภาพดีสุขภาพเราแข็งแรงชีวิตเราก็สดใสเบิกบานเนาะพี่น้องเราก็มีกำลังใจสู้ในการงานหาเงินหาคำมันก็ราบรื่นหมดทุกอย่างเนาะพี่น้องแล้วก็ขออวยชัยอวยพรให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแรงร่ำรวยกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องขอให้พี่น้องโชคหมานตลอดปีและมีความสุขตลอดไปเนาะพี่น้องสวัสดีปีใหม่ทุกคน
สบายดีทุกคน
ปะมื้อนี้พี่น้องสิไปเรือนนั่นสาวขาวเรือนสาวลอยพู้นเดี๋ยวสิไปกินตำเมี่ยงเนาะเห็นอีแม่เลาจ่มมาหลายมื้อเนาะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้สิสัมภาษณ์อีแม่เนาะให้อีแม่เป็นพิธีกรเนาะ
พิธีกร
สิสัมภาษณ์หยังเดี๋ยวไปเบิ่งเนาะอาจสิรู้เนาะในชื่อคลิปนะถ้าสิสัมภาษณ์หยังก็ <laughs> เห็นเลาจ่มมาหลายมื้อนะ แพงอยู่แบะบ้านเรานะ <laughs> เห็นเขาเจ้าขายอั่นแพงๆพี่น้องหาซื้อแบะซ้ำหาซื้อหยังไปซ้ำหาซื้อของมีราคาแหล้วเนาะส่วนสิว่าคำก็บ่แม่นแพงแบะเป็นราคา
แพงบ่
อืม
อยากได้เด้อยากได้มื้อเลี้ยงเด้
ไปหยังเขา เตาน่ะ
เตาคือมีควัน
เตาอบ
เตาอบ
อืมเตา
เตาอบคืออยู่น่ะคืออยู่อันกลางไร่นา
เตาอบก็บ่คือตู้อบเลยเว้ย
เอออันนี้เตาอบ
คันตู้อบน่ะคาวคันไก่อบน่ะแซ่บแต่คันเตาอบมันได้ดังไฟมาฮอดเรือนสาวลอยแล้วพี่น้องแต่ว่าเราไปเอามดแดงก่อนเราสิมาตำใส่มะกล้วยตานีไผเคยกินตำกล้วยตานียกมือขึ้น
อืม ดี
เคยกินอยู่แปะ
บอกเคยเคย
เคยกิน
เคยกินตอนนั้นตั้งแต่แต่ยังน้อย
แต่ว่า แต่ว่ากล้วยตานีนี่กินยากนะพี่น้องเด้อถ้าเบิ่งเด้อคันผู้ใดเป็นผู้ใดบ่สมัครน่ะเป็นปอบเขานะ
เป็น
ไปเศร้าเด้อ
ฮักเขาเอาไป
พ่อบ่เต็มถุงมือแล้ว
เก็บบ่ต้องเก็บก่อนเลย
เพื่อนเราก็เป็นตากล้องเดี๋ยวมันก็เลยบ่ได้ครบเราปลอดภัยเช็ครถไฟนะ
อืมไข่ปีบอืม
ขอลงเลยเอาใหม่ขอลงเอาไปปรุงอยู่ห่มดูอ้าวเอ้ยนะไปยังยายไปยัง
เก็บไว้พักบัว
กินบ่ตำมะกล้วย
ได้อยู่
กินบ่ตำมะกล้วย
กินกิน
มากินเด้อ
อยู่ไส
ยังงานสตุน
เออ
เราถึงเลขได้
ถึงเลขเท่าไหร่เราถึงเลขเท่าไหร่
สองพัน
ก็สิบบ่สิบบาทเท่านั้นขอดูไปขอดูไปดูเออเห็นนั่นแหละอาจารย์หลันไปเบิดกินหลายๆคนนำจังแซ่บไข่มันเนาะมึงคือกาว <laughs> พี่จะทกมือนะพี่น้องเพิ่นตบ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 หลังจนบ่ได้หายใจ ปวดหมดแดงนะเวลามันครบนะมันเหี่ยวใส่นะแซ่บแซ่บ
อืมเจ็บ
แม่แท้ละตำใส่อันหมดแดงตำใส่หมดแดงกับมะขามตัวใดแซ่บกว่ากัน
หมูแดงแหละ
หมดแดงบ่แซ่บกว่า
นะคะ
หมดแดงน่ะเป็นสมได้หลายอย่างนะพี่น้อง ใส่ตำมัน
อืม อันนี้แต่ไข่มันอันนี้ไข่มันขึ้นลายเลยอันนี้
ไข่
ไข่ลายดีโลเนาะเต็มหนทางมัน อันตรายเอาหมดแดงเอาบ่เป็นทุกคน คาดว่านะ คาดว่าเราพอนะ กันสิตำใส่หลายกว่านี้ก็กินทางหมดแดงดีกว่าบ่เนาะ เช้าอยู่อยู่
ไปโรงเรียน
เช้าไปโรงเรียนเนาะมื้อ พอแล้วมั้งเด้อทุกคนไผเห็นมะกล้วยตานี
กล้วยตานี
มันอยู่เฮือนสาวลอยนะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว เด็ดนะทุกคน อันนี้มันบ่ตึงเพราะว่าผู้ใดปลูกมะกล้วยตานีแล้วหมากมันตึงน่ะมีบุญเขาว่า แต่ว่าแม่สาวลอยนะเห็นเราปลูกแต่กี้น่ะหมากหัวใหญ่แต่ว่าปีนี้บ่ตึง แม่พี่นางเวิ้นบ่เออบ่แม่นอีแม่เอ้ยบ่แม่นสาวตุน เออ <laughs> ในดองเราปลูก <laughs> เด้ไปสองเครือพอเจ้าของเราบ่อยู่มันก็บ่ตึงเนาะ เล่นทุกคนหมักน้อยๆหนึ่งแล้วมันก็เหี่ยวไปเรื่อยเลย เออแปลกเนาะแต่ว่าใบมันน่ะเขาว่าเวลาเขาไปห่อข้าวต้มขนมแล้วมันขม กล้วยตานีบัดนี้ อิหยังมันกินบ่ได้หวีเอ้ยปีมันก็ขมเนี่ยทุกคนมักสลี
มักซิลีอะไรบักกล้วย
<laughs> กล้วยที่มันตื่นนั่นมันจะเป็นหมากแบบนี้แต่ว่า แต่ว่าอันนี้นะมันแก่แล้วนะสาวว่าจักมันสิกินแซ่บหรือบ่ถ้ามะกล้วยเอามาตำต้องให้อ่อนกว่านี้ แต่ว่าเขาซื้อมาเขาขายให้เราส่ำนี้เราก็เลยเอามาตำเนาะเดี๋ยวเราทดสอบเบิ่ง
ตอนนี้แลบ่น้อยบ่ใหญ่
หาหน่วยสิบพัน
ฮะ อะไร
กลมกลมในมันนะกลมกลมมันฝาด
คมบ่ เพราะว่าสุกผัดหวานได้
สุกนะหวาน หวานเลยนะมะกล้วยทางนี้นะ
หวานหักแต่ว่าเวลากินในมันนะ
มะกล้วยอันนี้เขาเขาบ่กินสุกเขาไม่ได้กินตำมันเนาะ
แต่เวลากินในมันน่ะมันสิบ่แซ่บ ในมันหลาย
ในมันในมันแข็งบ่
ในมันหลาย แล้วล่ะ
กินกับผักกะแยงแห้ง
ใครสมัครเลย
เอาเด้อทุกคน กินแนวแปลกๆ
ตำกล้วยชะนีบ่
แซ่บอยู่สุด
แซ่บนะ
อ่ะอืม
เป็นอะไร
กินกับผักกะแยงแล้วหอม
มาเด้อทุกคนมากินนำกัน
กดกดออกบ่
มันก็จะเป็นยังแห้ง
บ่ได้บ่ได้นี่ บ่แม่นแม่นกดออก
มันจะมาเป็นพี่ปอ
พวกคนมาลำหลังแล้วเขากินอิ่มหมดแล้ว เด้อพี่น้องอีแม่มาแล้วแล้วเราจะสัมผัสอีแม่แล้วเราบอกว่าเราอยากได้ลูกเขย
เบิ่งว่าแม่ซิมนะ
เอาอะไรอยากได้ลูกเขยมานั่งใกล้ๆแล้วดูไป อ่อนแม่เพิ่นว่าแม่ไปขอผัวให้เฮาแน่เพิ่นว่า
เขาบ่เป็น
บ่แม่
แม่ก็บ่เอา
อยากได้เขยกกหรือเคยเขยหล่ะ
อะไรเคยนะ
อยากได้
ฮะ
เบิดแล้วเนาะ
อยากได้เคยลา
อยากได้เบิดทุกเคยนั่น
เคยกกก็เอา
<coughs> อยาก เคยหลาไป
เขาได้มันได้
อยากได้ลูกเขยยังแท้เมื่อกี้ในบอกยังก่อน
เคย เคย
เอา
เคยลา
หลานน้องแพรว
ตามความผิดตัวเองฮะ
เคยลา
เคยหลานน้องแพรว
เป็นยังเคยได้เคยเหรอ
ฮะ
ไอ้มิลอง
แล้วมามันเฮ็ดด่านในดังไม่ด่านดัง
ไม่ทันเลย
ดัง ไอ้
อยากสิฮอนเด้
ไอ้อยาก ไอ้อยากเป็นลูกเคยน่ะอยากเอามัน
เผาถ่านเก่งเก่ง
เอาหลาน
ลูกเขยกกได้บ่อยากได้บ่แม่
อยากได้อยู่
อยากได้อยู่
อืม
แน่ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ว่าบ่อยากเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่ามันแซ่บ
จะ
ยังก็แม่บอกใหม่ดู
จะทานพอถ่านมาเป็นภาษีภาษาอะไรพี่น้อง
อยากได้อยู่ลูกเคยกบค่ะค่ะเดี๋ยวเอาน้ำลังเอาเคยลาก่อน
เยอะ ปอดคือสิลัดเฮาจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิแบบอ้อนให้อีแม่ไปขอผู้บ่าวให้เนาะเอ้ยบ่แม่นเนาะถามอีแม่เนาะพี่น้อง แม่อยากได้ทางใดมาลูกเขยนะแม่
จักบ่จักเอาทางใดก็เอา
อยากได้ก็เอา
เออไม่เกา
ถ้าได้มันดุมันมันมัน
คะแนนมันดุ รวยจนบ่สำคัญเหมือนน่ะ
บ่
บ่ ค่าดองเขาได้ซะแม่
ถ้าร้องเธอได้ไหม
สามพันกีบ
เขาได้ก็เอาทางเขาเอา
ไม่ได้เข้า เดี๋ยวบอกแล้วนี่แม่บอกจังดี
แต่คือออกมาจากกระบังไม้ไผ่เนี่ย
บอกจังดี
เห็นไหนอะไรเลย ถ้าจะว่าแพงไปแล้วเขาบ่เอาเลย
อะไร อะไรบอกบอกแล้วนะบอกแล้วนะ
บ่หันบ่ดอก
เราประกาศว่าเด้อ
บอก
คันคันแบบว่าคันแบบว่าคันว่ามักแล้วแล้วเราจะแบบแบบตกลงกันเองแค่มัน
บัตรมาขอไปแล้วจะหัว
มันมาคอจังสิเว่าแล้ววะ
เป็นนั่นคืออยากได้ลูกเขย
มันมีผู้ช่วยเวียกแล้วมันเฒ่าท้องเฒ่ายามใดก็ได้
นั่นแหละพี่น้องแม่เราอยากได้ลูกเขย
ได้ลูกเคยเลยเขาเช้ากับบ่งามแล้วเขาจะเอาหรือบ่
ตั้ง
โอ้ยแพ้วเนาะ
เออไม่เอาดอก
มีแต่คนมาตัวมาต้ม
อืม
ได้คนมาตัวมาจบ
อืม
เจ้าแฟนอ่ะบรรยายดูถึงเขาตัวเนาะ
อืม
โชคว่างอันเกี่ยวเขาแล้วเนาะเป็นอะไร
โซ่ กองโซ่
ไว้
ช่วยผู้บ่าวกับตัว
อืม
โกงเงินกับเสียพี่น้อง
เงินถึงเขาหลักหมื่นหนึ่งเด้อพี่น้องเขาบอกเพื่อนอัน
แม่ก็ได้เลย
อีแม่อะไรอยากได้ลูกเคยมันขึ้นนี่หลักพันเห็นงูนะพันเห็นเห็นงูนะพันเห็นกูเถื่อนะพี่น้องเขาบอกว่าสิพ่อเนี่ยกูแต่เสือบ่หลัดพันเห็นงูแต่ละเถื่อนะขางูตายตายกูเถื่อ ถ้าบ่ตายก็ตีจนมันซับจนข้อขาด
อืม
แล้วสรุปแล้วเราอยากได้เราเคยหลาก็แล้วเราอยาก
ข้าวพันมาเห็นงู
อืม
ได้เคยหลาก่อนอยากได้เราเคยกกนะและที่สำคัญก็เคยในขั้นได้นะให้เผาถ่านเก่งบ่ได้เฮ็ดหยังนะพี่น้องให้แต่เผาแต่
อืม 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 อืม
เอาผ่าน
ถ่าน
คนใหม่เบิด
การผู้ใดเป็นลูกเคยท่านนี่ต้องต้องเป็นคนเอาถ่าน
เอาผ่าน
หน้าก็เฮ็ดแล้วบ่ได้เผาแต่ถ่านเนาะงัวก็เลี้ยง
ว่าก็เรียก อยากได้คนดูคนมั่นพี่น้องคันผู้ใดอยากเป็นเคยท่านนี่ต้องดูต้องมั่นหน้าตาด้วยใช่ไหม
เลี้ยง อืม คัน คันลูกสาวน่ะขี้คร้านเขาก็บ่เอาเลย
ได้บ่
ได้แต่เขาดุ
ได้ค่ะดู
อืม
อยากได้อยากได้คนหน้าตาแบบใด
หน้าตาก็บ่หล่อก็อย่ามันคะแนนมันโดนมัน อ๋อ ทำบ้านจำเมืองก็เอา
สับบัตรมาเมืองเรา
อืม ดาวสองคนนะประกาศถึงด้ามยาก
เอ้ยแม่เราถามหนึ่งลูกเคยแล้วลูกไผ่บ่อยากได้บ่
ไผ่ไปอยากได้ไปได้พอมันบ่มาอยู่นำ
ฮะ
ฮะ
ไผ่นะเอายำได้ก็ได้ยามันกับไผ่
บ่ได้มาอยู่นำ
มันบ่ได้มาอยู่นะ
เอาแม่สมมุติว่าคันนั้นได้ลูกเขยแล้วให้มาอยู่อยู่พี่หรือว่าไปอยู่นำเขาโลดลูกสาวนะ
มาจักมันผู้เจ้าแล้ว
บ่จักมันผู้เสียว บ่จักมันผู้เสียวแหละ
แต่แต่ขมาก็มา
เข้ามาก็มา
อืมอยู่ก็อยู่
อยากอยู่ก็อยู่ แต่มันบ่ไปบ่ได้มาพาด
ไปก็ไป
เบิ่งแล้ว
คันไปคันไปอยู่นำเขาแม่ก็เอาขะดองแพงคันอยู่นำแม่แม่เอาขะดองมาแพง
อ๋อ แบบคันไปอยู่นำเขาเนาะค่าดองแพง
เพราะว่ามันสิได้ใช้เด้
ถ้ามาอยู่นำน่ะเอาค่าดองถึก
อืม อืม
บ่แม่นเอาไว้บ่ถึกแบบเอาบ่แพงแต่ว่าคันไปน่ะเอาแพง
อืม อืม
โปรโมทโปรโมท โปรโมทไปชั้นแรกก็ไปเอาเนาะ
เอ้า
จบ
บ่แม่
อืม
บ่ได้จบแล้วคือว่าลูกชายก็มีเป็นหยังคืออยากได้ลูกเขย ครบเบิดละ
ใช่แล้วมันดูเลิกไปอย่างไรเลิกไป
ใช่
เดี๋ยวจะตัดออกมาตัวนี้เนาะ
อย่างไรนะ ดู
ดูจังแม่ดูนอนเว้น
ดูไป ดูไป
ดูไป
กูไปไปไป
บอกก็แบบว่าเราเฮ็ดเวียก YouTube มันเลยพี่น้องไปเรื่อยๆนะ
มันว่าแล้วมันดูไปเห็นเรื่อง ก็เลยไปใช้
อืม บ่ได้ใส่แล้วอยากได้นั่นลูกเขยอะไรลูกเขยแห่งกระเต็กแล้วเฮาก็เป็น YouTube เขาก็ไปถ่ายคลิปนำเฮาแหละ
เคยก็อยู่เห็นเวียก
โย่ลูกสาวน่ะไปทางใดก็ไปนะสาวลูกสาวน่ะไปทางใดก็ไปลูกเขยนะเอาไว้อยู่เฮือนแสดงเขาแพงลูกเขยกันได้นะความคิดของเพิ่นอันนี้ล่ะบ่ได้อันกดดันให้เราเว้าเนาะพี่น้องเห็นเราจมหลายมื้อแล้วเราว่าเราอยากได้ลูกเขย
จมก็จมนี่รอจมมือจม
อยากได้ก็เสียจังได้ช่วงนี้โควิดมีภารขวมมาขอได้ดอกอยู่ประเทศใดประเทศใดก็มาบ่ได้
แม่น ช่วงแบบช่วงนี้โควิดเนาะ แม่นก็จะมา
ช่วงนี้เขาอันช่วงโคนี่โควิดระบาดเขางดให้คนไปหากันไปอยากได้กันเขาเขาก็บ่ให้เอาเขาว่า
ว่าเป็นไง แม่
ฮะ
ไปว่าไปเลย
จักบ่ได้ยัดใส่ถุงเสือมานำ
ชอบดิ
สบายดีด้วย เอฟ ซี กันฮอด
สบายดีทุกคน
ไปใส่มา
บอกแก้น้ำ
มาแต่โรงเรียน
ไปใส่มาคือบ่เห็นเขาคลิปเขาวะ
อยู่เพื่อน
อยู่เฮือน ไปภาษา
แม่มาจ้ะ
ไปแล้วอีแม่นะแม่ไปแล้ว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 ฮะ
มันบ่ได้ไป
ไปแล้วบ่แม่
นี่เราเราบอกว่ามันยังอยู่
แม่ ถ้าเรามาแล้วเขาขี้ขลาดเห็นอะไรแม่
บ้านก็ให้เขามาอยู่บ้านเก่าเขา
ฮะ
ให้เขามาอยู่บ้านเขาคือเก่า
ไอ้เมื่อยบ้านเขาคือเก่า
อืม
อยากได้ผู้เฒ่าหรือได้เล็กน้อยหรืออันส่ำกลางคน ถาม
จำได้ก็เอาคะแนนมันดู
คะแนนมันดู
ตักมันก็เท่าไปก็เอาคะแนนมันดู
สำการคนมันจะไม่
อ่าอันนี้นะมันหาได้เชยอันนี้นะ
แห้งเผาถ่านเผาไรมันถึงบ่มีแห้งเผาถ่าน
เนี่ยแม่
หาที่ปี
กันได้ลูกเคยเผาถ่านเก่งมากกกใหม่แน่ๆสิบ่ดับเบิดติซะ
มันก็เห็ดพอได้ดังอยู่แล้วเห็นว่าแล้วกี่เผาอยู่บนมือ
หมายถึงเราตัดเอาใหม่อยู่หน้าเขาเด้
เห็ดพอได้ดังเลยยาย่านี่แหละก็เห็ดน้ำไม้อีกนี่เนาะ
ว่าเด้อสั่งมาแปบข่อยเจ้านี่เนาะ
ว่าจะทานก็บ่เอาดอก
ได้พี่น้องที่หลัดว่าสัมผัสเราหย่อนยังมื้อนั้นเพิ่นถามว่าเพิ่นบ่ได้สู้สิเอาผัวน่ะ <laughs> อยากเบิ่งหน้าลูกเคยกูเฒ่าแล้วเพิ่นว่าเฒ่าอีกแน่เนาะพี่น้องอายุเท่าใดก็แม่จันค่ะแม่
สี่สิบ
เฮาก็สี่สิบเท่าใด
สี่สิบห้าสี่สิบหก
สี่สิบหกปีอีพ่อน่ะเท่าใดห้าสิบแล้ว
อืม
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด อ่า
พู้นแหล้วแม่ ยังอีกประมาณสองสามปีพู้นแหล้ว
ตายพอดี
เพื่อเพื่อโควิด
แม่อีกอีกประมาณสามปีแม่เด้อ
อีกประมาณสองสามปีเพื่อโควิดเซา
เออแม่อีกสามปีแม่
ไปเอาก่อนจ้ะ
เฮ้อ
อืม
อย่าเกาะมาไหมดู
เดี๋ยวนะ
ข่อยข่อยเอาก้อนเถอะนะข่อยเอาก้อน
เอาไผ่ขาว
มื้อได้แหละ
เอาไผ่ขาว
ให้เอาก็เอานั่นแหละ
แม่นบ่สงสัยสงสัยมีแววแล้วขนาดนี้
ฮะ ไม่แววแล้วแววตามันฟ้อง
เอ้ย
ก่อนก่อนก่อนเอาบ่เมียป้าแอสิแต่งให้ว่ารถว่าหยังก็ว่ารถเอาบ่เมียป้าแอสิแต่งให้นะเงียบคลิปพอเฒ่าก็เงียบถามถามดูถามดูเอ้ยแปลก็ไอ้นี่ไปสิได้พอ
ก่อน อันยังเหลืออีกประมาณจักปีก็สิได้ผัว ยังอีกประมาณจักปีก็สิได้ผัว
<laughs> ถามตรง
ให้ทายดูให้ทายดู
เขาได้หรือไง
หาท่านอะไรใหญ่
เอาท่านละใหญ่บ่ว่าเอื้อยได้ยังอีกจักปีคิดว่า
สองปี
ย่อเอ้ยแปะเอ้ยแปะกับไอ้มีไผสิได้ผัวก่อนกัน
โย
เออมี
ว้า
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เอฟกาตักแล้ว
จักแล้ว
ไอ้แปะกับไอ้มีไผงามเอาซ้ำใหม่
เออมี
มา
โอ้
บ่ได้บ่ไม่บ่ไม่บ่ไม่
เอาเงินมาจี้ไว้แป๊ะ
บ่ไม่ได้ก็มือก็อยู่ใกล้ๆบ่ไม่
เอาไว้เด้อ
สิให้บิดแห้งหรือบิดค่อย
ไอ้ร้อยก็ไอ้ขาวให้งามกว่ากันไอ้ร้อยก็ไอ้ขาวให้งามไอ้ขาว
เอามาก่อนเงินก่อน
ไปเอาเงินมาให้อีอันไอ้ต้นไก่เกาะไผ่หล่อไอ้ต้นไก่เกาะไผ่หล่อ
ไอ้ก็
เออบ่มีไผหายดอกบ่มีไผหายบ่มีไผเห็นไอ้ขาวกับไอ้ร้อยไผสิได้ผัวก่อนกัน
ไอ้เขาคือเก่าอ่ะ
ไอ้ขาวคือเก่า
เอ้ยขาวคือเก่า
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้คือตัวนี้คือตัวนี้คืออีหลี
ไอ้ขาวคือเก่า
เก่งรีบก้อนเก่งนะมื้อนี้เนาะอ่ะเลขออกยังคะมื้อนี้
เลขหนึ่งหอดเลขสองเว้ย
นั่นแหละเนาะพี่น้องสัมภาษณ์อีแม่ไปแล้วเนาะพี่น้องที่เราเว้ามาเบิดน่ะคือแบบบ่ได้แต่งบ่ได้หยังไว้ดอกพี่น้องก็ถามจากความรู้สึกเราอีหลีเพราะว่าเราเห็นเราจ่มหลายมื้อแล้วก็เลยอยากสัมภาษณ์เรานะ <laughs> สรุปแล้วอีแม่ก็อยากได้ลูกเขยแล้วพี่น้องเนาะเราว่าเราเฒ่าแล้ว <laughs> เห็นเราจ่มหลายมื้อแล้วแบบว่าบ่ฮู้นะเนาะเราว่าคันได้ลูกเขยเราคือสิดีใจนะเราก็บ่จักแนวว่าคือกันเนาะ <laughs> แต่ความจริงแล้วเนาะพี่น้องความรักมันก็ขึ้นอยู่ที่คนสองคนเนาะพี่น้องเพราะว่ามันกดดันบ่ได้เดะแบบว่าอืมแบบว่าสิเอาเงินเอาทองบ่มาซื้อจั่งซั้นจั่งซี้มันบ่แม่นเนาะพี่น้องมันต้องมาจากใจเราอีหลีเนาะต้องแบบความรักแบบมันต้องแบบอ่ารักกันอีหลีนะเว้าง่ายง่ายก็อืม <laughs> รักกันด้วยใจอีหลีมันถึงจะอยู่นำกันได้แล้วนะต้องมีความสุขในการใช้ชีวิตในครอบครัวเนาะพี่น้องสำหรับคนมีคู่แล้วเนาะพี่น้องก็ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตคู่เนาะพี่น้องสำหรับคนที่โสดก็ขอให้มีความสุขในการใช้ชีวิตโสดเนาะพี่น้องก็ขอให้มีความสุขเพราะว่าการที่เราใช้ชีวิตเนาะพี่น้องมันก็มีความสุขเบิดทั้งสองอย่างแหละเนาะคนมีคู่ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งคนโสดก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งแต่ว่าสำหรับรัฐเนี่ยคิดว่า การที่เป็นโสดนี่มันก็มีความสุขหลายเนาะพี่น้อง มันอิสระไปไสมาไสก็ง่ายเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็แบบสบายสบายไปเรื่อยๆนะพี่น้อง คือถามรัฐว่าถามว่าอยากแต่งงานบ่อืมในความรู้สึกอะถ้าเราพ้อคนที่ถูกใจมันก็ว่าบ่ได้เด้อพี่น้องความรักเนาะมันก็อยากแบบอยากใช้ชีวิตอยู่นำกันอยากอยู่นำกันถ้าอยู่ห่างกันมันก็คิดฮอดกันหยังแบบนี้นะแต่ถ้าแบบเรายังบ่พ้อคนถูกใจนะก็ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง <laughs> แต่ถามว่าอยากอยากแต่งงานบ่สาวรัฐยังบ่รู้เนาะทุกคน <laughs> รัฐยังบ่รู้แต่ตอนนี้รัฐยังบ่ทันได้อยากมีครอบครัวเนาะพี่น้องยังอยากอยู่แบบนี้อยู่เนาะเพราะว่าอืมจั่งใดนะถ้าเราแบบมีแฟนแล้วนะเราไปหั้นไปนี่มันก็ยากเดะแต่แบบแบบนี้เราอยู่กับไปกับน้องไปกับสะแปกับบ่าวเกาะแบบนี้มันก็ไปไสมาไสมันก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะเห็นพี่น้องหลายคนบอกว่าอกหักเสียใจลำบากใจเศร้าใจจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องแต่บอกว่าความรักมันทำร้ายเรามันบ่แม่นเด้อพี่น้องความรักความรักมันบ่ได้ทำร้ายเราคนเราต่างหากที่ทำร้ายกันเองเนาะความรักมันเป็นสิ่งสวยงามเสมอเนาะพี่น้องถึงเราสิอกหักเสียใจเศร้าใจเลิกกันแต่ว่าความรักมันก็ยังอยู่คือเก่าเนาะแต่ว่าคนเราต่างหากที่ทำร้ายกันเองนะทุกคนนั่นแหละตอนอยู่นำกันก็รักกันไว้เนาะพี่น้องพอตายคนเราบ่จักมื้อใดสิตายจากกันเนาะพี่น้องรักกันไว้ดีกว่าชังกันเนาะทุกคนเพราะว่าอืมนั่นแหละช่วงนี้แฮ่งก็แต่โควิดระบาดมาเรื่อยๆจักสิเว้าหยังเนาะ <laughs> นั่นแหละรักกันไว้เนาะพี่น้องบ่รู้ว่าสิตายจากกันมื้อใดสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบาย